ชอบเพลงนี้มาก ไม่ต้องตินะว่านมห้อยอ่ะไม่ได้ใส่เสื้อใน นมไม่ได้ห้อยนะคะ เหมือนหน้าอกเนียนไหมมันทำไหม อันนี้เขาทำหน้าอกมานะ ต้องกิน Secretplus นะคะถ้าใครอยากแบบว่าหน้าอกสวยเหมือนน้ำส้มนะคะ ผิวขาวด้วยหน้าใสด้วย แล้วก็ช่วยเรื่องภายในด้วยนะคะใครที่เป็นตกขาวแล้วก็แบบ ปวดท้องประจำเดือนนะคะหรือเยอะสรรพคุณเยอะแนะนำให้ทานนะคะ แล้วก็จะมีน้องๆนะคะชอบถามว่า น้ำส้มอาจจะจมูกเอียง คือ หน้าน้ำส้มก็ไม่ได้มีปัญหากับหน้าน้ำส้มนะคะไม่ต้องมีปัญหากับหน้าน้ำส้มนะเพราะว่าถ้าเกิดมันเอียงเกินไปหรือว่ามันไม่สวยนะน้ำส้มก็แก้อยู่แล้วแหละแต่ว่า มันก็ต้องมีบ้างแบบด้วยที่ว่ามันโด่งมากอะเห็นปะ คือมันโด่งมากมันก็ต้องแบบเอียงนิดนึงอะไรอย่างงี้ แล้วก็อะไรอีกอะ คางยังไม่หายดีนะคะก็ยังมีแบบบวมๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นแผล แล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะคะที่ไปทำคางตามน้ำส้มนะคะแล้วก็บอกว่าแบบไม่สวยถูกใจหน้าไม่เรียวเนี่ยหนึ่ง น้องอ้วนหรือเปล่าเพราะว่าถ้าคนหน้าอ้วนอะ เนื้อแก้มมันจะเยอะใช่ไหมคะอะสมมติว่าน้ำส้มเนื้อแก้มเยอะ เห็นปะ หน้ามันก็ไม่เรียวถูกไหมเพราะฉะนั้นองค์ประกอบหลายๆอย่างนะคะที่ทำให้หน้าเรียวก็คือหนึ่ง แก้มจะต้องมีไม่เยอะนะคะมีพอแบบ baby face ได้นะคะแล้วก็กรามก็สำคัญนะคะ น้ำส้มเป็นคนไอ้นี่แดงอ่ะ กรามตรงเนี้ยก็ไม่ควรที่จะมีนะคะ ก็คือแบบรูปหน้าคนเราไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นน้องต้องค่อยๆแก้ไขนะคะ แต่น้ำส้มแบบข้อเสียของน้ำส้มคือมีแก้มเยอะแค่นั้นเองแต่ตอนนี้ก็คือแบบทำให้มันลดลง ก็โอเคอะแล้วก็อ๋อที่มันลดลงเพราะว่าน้ำหนักลดลงด้วย ไปแล้วเดี๋ยวไปทำงาน พอดีนั่งฟังเพลงแล้วแบบโอ้เพลงนี้ชอบอะ